แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับการใช้งานเฉพาะทาง สามารถรับรองการทำงานได้หลายด้าน โดยไม่จำเพาะเจาะจง ซึ่งในปัจจุบันแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android และบนระบบปฏิบัติการ iOS กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนคุ้นตา ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook หรือแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกสบายของธนาคารพาณิชย์ต่างๆ กำลังเป็นที่สนใจและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จากผู้ใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ทั้งในประเทศและในภูมิภาคอาเซียน และแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ก็เป็นสิ่งที่ต้องมาควบคู่กัน ผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ไทยจึงต้องเร่งพัฒนาซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน เพื่อให้เข้าถึงการใช้งานของตลาดอาเซียน ที่มีประชากรของประเทศสมาชิกมากกว่า ห้าร้อย ล้านคน สามารถสร้างมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยได้อย่างมหาศาล
ไอ้ฮาร์ดแวร์เนี่ย โดยเฉพาะสมาร์ทโฟน โดยเฉพาะ พวกแท็บเล็ต นะ มัน มันมาแทนที่ พี ซี นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เรียกว่าตกกระป๋องไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรื่องของ โน้ตบุ๊กก็กำลังจะ แย่ลงนะครับ ก็จะเป็นเป็นพวกนี้ แล้วพวกนี้เนี่ย การการทำธุรกิจเนี่ย เดี๋ยวนี้ มันก็จะต้องรวดเร็วนะครับ ก็ใช้ใช้แอปพลิเคชันบนเนี้ย นั้นผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ถ้าทำซอฟต์แวร์มาก็ต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยกระบวนการทางธุรกิจเนี่ยทำยังไงที่เขาจะ ทำแบบแบบ mobility ก็คืออยู่ที่ไหนก็ทำธุรกิจได้ ก็ต้องคิดคิดมุมนี้
ด้านอุปนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ผู้ประกอบการซอฟต์แวร์จะต้องคำนึงในการพัฒนาแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์มากที่สุด คือแอปพลิเคชันนั้นต้องสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งในขณะนี้กลยุทธ์ สแม็ก กำลังเป็นกลยุทธ์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และผู้ประกอบการทั่วโลกต่างปรับตัว เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางของโลกยุคดิจิตอล
นะแอปพลิเคชันที่สามารถ ทำให้คุณเข้าถึงโซเชียลมีเดียได้ง่ายที่สุด แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยคุณทำงานหน้าที่ใดก็ได้ในโลกนี้ นะ A ก็คือแอปพลิเคชันที่ช่วยคุณในการประมวลผลชนิด Real Time คลิกปุ๊บคุณรู้ทันที นะและ C แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยป้องกัน รักษาความปลอดภัยในการเก็บข้อมูลเขาของคุณขึ้นไปบนคลาวด์
นอกจากนี้การจดทะเบียนการค้าในผลิตภัณฑ์หรือซอฟต์แวร์ของตนเอง และการจดสิทธิบัตรต่างๆ ยังเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการจะต้องให้ความสำคัญ ก่อนที่ประเทศไทยจะเปิดการค้าเสรีในภูมิภาคอาเซียนในปลายปีนี้ เพื่อประโยชน์หากเกิดกรณีพิพาทด้านทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งขณะนี้หน่วยงานซิป้าได้เร่งสร้างความรู้ด้านการคุ้มครองลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาแก่ผู้ประกอบการ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับคู่แข่ง และการขยายตัวของตลาดซอฟต์แวร์ที่มีแนวโน้มจะขยายตัวอย่างต่อเนื่องในอนาคต
แต่เราจะไปเน้นในธุรกิจราย เล็ก